ผมต้องแสกข้างเลย กึ่งข้าง หันไปดิ หันนะ อืม
ในกล้องมันในเนี่ย แสงมัน สวัสดีค่ะ
เทไปนี่ ให้สุด
นี่โชว์เล็บโชว์เล็บ โชว์เล็บ
วิววิว
สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อวานได้แคนวาสด้วย นี่ สวัสดีค่ะทุกคน นี่วันนี้ชุดสีฟ้าแล้วก็ลอนผม แต่ว่าจริงๆเมื่อกี้ผมสวยกว่านี้ ผมเริ่มคลายละ เลยจะไปลอนใหม่ สวยไหมคะทุกคน นี่หนูมาปลุกทุกคนนะคะ ยามเช้าเพราะว่าหนูรอบแรก งาม ชุดสวยมาก ขอบคุณครับ ดู กระจกอยู่ไหน กระจกอยู่นี่ ต้องไปติดเทป ชุดหนักไหมเนี่ย ดูท่าทางตัวนี้น่าจะใหญ่อยู่ ถ้าอะไรคะพี่ ชุดไม่หนักนะ ชุดกลาง ถ้ากลางออก หมายถึงกลางออกยังไงล่ะคะ ชุดไม่หนักเลยค่ะทุกคน ชุดเบาสบายมาก เพิ่งไปทำเล็บมาเมื่อวานไม่ใช่หรอ เห็นลงอยู่
เมื่อคืน
ใช่เมื่อคืนค่ะ อันนี้คือ คุณแม่ทำให้สวยไหมคะทุกคน ฝีมือเป็นยังไง คือหนูอยากทำเล็บมาก แต่ว่า อยู่โรงเรียนห้ามทำค่ะทุกคน โดนหักคะแนน <laughs> ก็เลยหาเวลาว่างทำอยู่ ตอนนี้แบบว่าช่วงปีใหม่เนาะไม่ได้ไปโรงเรียน นี่ เอาทำเล็บสวยๆหน่อย คุณแม่บอกว่าคุณแม่เคยเป็น ช่างทำเล็บด้วย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะคะ เอาตอนนี้หนูกำลังเดินทางไปที่งาน แล้วทุกคนตอนนี้ถึงงานกันหรือยังคะ หรือว่า ทุกคน กำลังเดินทางเหมือนวาว่าคะ ได้ต่อเล็บไหมคะ สวยมาก ต่อค่ะ นี่ อันนี้เป็นติดนะทุกคน <laughs> นี่ โชว์หน่อย โชว์หน่อย ยำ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  นี่ หนูชอบแบบว่า สีแบบประมาณนี้ หนูชอบสีแบบนูนๆหน่อย ตอนนี้ก็กำลังดีเลย อย่าบอกนะว่าก็มีเครื่องทำเล็บไม่ใช่ค่ะ
แม่เคยทำเป็นเล็บ
แค่แบบแต่ก่อนคุณแม่เคยแบบเป็นเล็บอะไรอย่างนี้
เห็นเล็บ แรกๆยุคแรกๆ
ยุคแรกๆนะคุณแม่บอก แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำค่ะทุกคน ประชุมเสร็จเดี๋ยวตามไปนะ น่าจะรอบบ่ายได้เลยครับ รอบบ่ายก็สวย ถึงผม จะคลายแต่พี่ไม่คลายความคิดถึง ถึงผมจะคลาย หนูกำลังนึกอยู่ว่าผมจะคลายนี่คือยังไงอ๋อ รอเลยค่ะ รอเจอกันเลยนะทุกคน เมื่อวานพี่ดูได้แค่5 ถึง 7 นาที ง่วงเลยหลับต่อ อ๋อ ถ้านับจากนาทีแรก อ๋อ เมื่อวานใช่ไหมคะ แสดงว่าพี่ตื่นมาดูหนูก่อน เสร็จแล้วพี่ก็ง่วง พี่ก็เลยหลับไปใช่ไหมคะ วันนี้ไม่ได้ไปหานะ กลับต่างจังหวัดแล้วอดีหนูเห็นเมื่อวานพี่มาถ่ายนี่อยู่ เขาเรียกว่าอะไรนะ one shot เหรอคะ one shot ค่ะ
พี่เลย
พี่พัดเออ พี่พัด
พี่พัดลม
พี่พัดลงใช่ ปีหน้าจะต้องไปเจอวาว่าให้ได้ อันนี้พูดแล้วนะคะ พูดแล้วต้องมาให้ได้นะคะ อันนี้หนูแคปไว้ นี่แคปไว้เรียบร้อยเสียงดังฟังชัด หัวก่อน รอบบ่ายสองขอคิวสุดท้ายได้ไหมครับ ทำไมอ่ะ ทำไมเหรอคะพี่ก้อย
ออกมาเกือบไม่ทันมัน
อ๋อ ไม่เป็นไรวันนี้หนูมี3รอบค่ะ วันนี้หนูมี3รอบเลยนะทุกคน รอบบ่ายนี่ อันนี้มาไลฟ์ปลุกทุกคนก่อนค่ะเผื่อใครแบบอยากจะมาใช่ไหมคะแต่ว่า ยังไม่ตื่น <laughs> หนูก็เลยมาไลฟ์ปลุกทุกคนก่อน นี่ทุกคนวันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้ขนตาสวยไหมคะทุกคนอันนี้ขนตาจริงนะ อวดขนตาวันนี้อวดขนตาหน่อยว่าอันนี้ขนตาจริงเพราะว่าเมื่อวานหนูไปซื้อมาสคาร่ามาใหม่
อ๋ออันที่เป็นแม่เหล็กเหรอ
ใช่
เราดีไหม
ดีค่ะ ปกติเวลาหนูปัดขนตาล่างอ่ะมันจะไม่ค่อยลงมาเพราะว่า คือมันก็ปัดได้แหละขนตาล่างแต่มันจะเดขึ้นมันก็จะมองไม่เห็น แล้ววันนี้ปัดก็ยังเห็น ใช่นางฟ้าหรือเปล่าคะ โอ้ยพูดอย่างนี้ก็เขินนะ ในรถหนูลมแรงเหรอดูผมเปล่าค่ะอันนี้แอร์ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ฟี คือหนูร้อนมากแบบ ทุกคนถ้าไม่มีแอร์บอกเลยว่า หน้าเยิ้มไม่ไหว หน้าเยิ้มบ่ไหวเลย ดูสิทุกคนจริงๆตอนแรกอะผมสวยมาก นี่ผม ลายเลย สวัสดีวันอาทิตย์ ฟ้า อุ๊ยอ๋อวันนี้วันอาทิตย์ใช่ หนูกำลังนึกอยู่เลยว่าวันนี้ใช่วันอาทิตย์หรือเปล่า คือลืมวันลืมคืนละตอนนี้ น้องน่าจะลืมเอาปีกมาด้วยอุ้ย ใช่ค่ะทุกคน คือหนูห้ามโชว์ปีกให้ทุกคนดู ชุดสวยจังครับทำเล็บด้วยเหรอโอ้ย ใช่ค่ะทุกคนหนู <laughs> นี่สวยไหม นี่หนูโตแล้วนะทุกคนหนูทำเล็บได้แล้ว นี่เป็นไงสวยไหมคะ นี่เป็น กุหลาบ กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วพอค่ะ <laughs> พอแล้วจริงๆสวยนะเนี่ยคนสวยหรือเล็บสวยค่ะ คนสวยหรือเล็บสวยค่ะทุกคน สวยมากขอบคุณเนาะ อันนี้ฟ้าอะไรฟ้ารักพ่อ สวยจ้าอุ้ยแม่ ดีใจมาก
ไหน อ๋อ พี่ธเนศแน่เลยถ้าอย่างเงี้ย
ใช่ Amazing มาก
มาเก็บ เก็บ
Amazing มาก Oh my god พี่ธเนศพิมพ์มาค่ะทุกคน ทุกคนตกใจไหม ปกติพี่ธเนศก็จะครับ
อ้าวแว่นแม่ไปไหนอะ
อย่าบอกนะว่า
อย่าบอกว่าลืมอีก แหง
เมื่อวานลืมไหมนี่ ลืม อ๋อ ติดได้แล้วนี่
อ้าวแล้วแม่เอาแว่นไปไว้ไหนอะ
เมื่อวานลืมแท็บเล็ต
เสร็จเลย วันนี้ต้องไปซื้อแว่นนี้
วันนี้ลืมแว่นค่ะ
ก็นี่ไงไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
ไม่ลืมไม่ลืม สวยทั้งคนทั้งเล็บ ถึงจะเพิ่งตาม แต่ก็อยากไปงานสักครั้งได้เลยเมื่อกี้หนูแคปไว้แล้วค่ะพี่ไม่เป็นไรนะ ถ้าพี่ไม่มาเนี่ยเดี๋ยวหนูจะพี่สโมเกอร์นี่อ่านถูก
ชื่อพี่อะไรเดี๋ยวไม่รู้จัก
สรุปไม่ใช่
พี่หมอกและควันอ่ะ
พี่หมอกละคร ไอ้นะมันมีเพลงหนึ่ง มันร้องว่า หมอกจางๆและใช่ไหมคะ
ใช่พี่เบิร์ด
หมอกจางๆและควัน อะไรต่อไม่รู้ <laughs> ร้องได้แค่นี้ค่ะถ้ามีคนต่อให้เดี๋ยวร้องได้ วันนี้ใส่แว่นปะ ไม่มีอ่ะทุกคน บ่มีแว่นเน่ มีแต่แว่นอันนี้
ใส่ไหมคะ
แว่นโปรด
ก็เข้ากันนะ
แว่นโปรดไม่มันเข้าแต่ว่าอาจจะไม่เข้ากับตาหนู
ก็ลองดูก่อน
เพราะว่าปกติแว่นโปรดหนูอ่ะจะเป็นอีกอันนึงค่ะ มันใหญ่
ใหญ่
แต่ก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็ใหญ่อะค่ะทุกคน ถ้าอีกอันหนึ่งอะหนูว่ามันกำลังพอดี สีชมพู หมอกจางๆและควัน อยากร้องนะร้องได้แค่นี้ พี่ก็เพิ่งไปจับมือครั้งแรกก่อนหน้านั้น จับแค่เล็บ มีเลนส์ปะเนี่ย อ๋อ พี่ลองทายกันดูสิคะ ว่าเคยใส่แว่นมีเลนส์ด้วยเหรอคะพี่ ว่าไม่เคยใส่แว่นมีเลนส์เลยค่ะ เพราะว่า เลน17ค่ะพี่ แพ้เลยครับ น้องว่าเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ หนูไม่ได้เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ ถ้าหนูเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ทุกคนคิดว่าหนูเป็นอะไรคะ ทุกคนคิดว่าหนูเป็นเจ้าหญิงอะไรคะ ทุกคนลองทายอยู่ วันนี้เหอะเล็บ ทุกคนลองทายเร็วน้องตอนนี้เจ้ากีตาร์เดินเองได้แล้วนะแต่ความดื้อกำลังมา
เดี๋ยวเธอไปเองนะ
นี่เขาบอกว่าเด็กที่กำลังเดินได้เนี่ย ยิ่งแบบทำอะไรได้ยิ่งดื้อ
เดี๋ยวเธอไปก่อนเอาทิ้งเงินที่พวกนี้ไว้ถือไปแต่กล้อง
ใช่ไหม
ถอดแว่นก่อน
กระเป๋าต้องไปด้วยนะ
ก็ไม่ไปก่อนไงแล้วเดี๋ยวแม่ถือไปให้ทีหลังเธอจะได้ไปตัวเบาๆ
โอเคทุกคนงั้นหนูไปแล้วนะ เพราะหนูถึงงานแล้ว ไว้เจอกันที่หน้างานเลยแล้วกันนะคะทุกคน ขอบคุณมากเลยนะที่เข้ามาดู ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย กดไม่โดน อ้าว ฮัลโหลอย่าบอกนะว่าบั๊ก ฮึบนั่นจริงด้วยว่าแล้วทำไมกดไม่โดน ค้าง
อย่าเอาเล็บเคาะใช้ปลายเนี่ยกระดกนิ้ว
ทุกคนเมื่อกี้ค้างค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
แล้วเดี๋ยวของมัน